สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจ๋าจ้า ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะช่องจ๋าจ้า ชาแนล นะคะ พามาร้านนาฮ่องนะคะ นี่ นาฮ่องคาเฟ่ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย
เอาเดี๋ยวสิหันมารอก่อนสิ
เอาคนไปหาอะไรนี่ ตามมาเลยนะคะ นี่ บริเวณรอบๆค่ะ คือสวยมากนะคะ นี่มีวิวถ่ายรูปต่างๆค่ะ
อย่างกับเราอยู่ต่างประเทศนะ
ใช่ ต่างๆสวยมากค่ะ มีซุ้มดอกไม้ มีเป็ดนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ ดีมาก โอ้ยน่ารัก น่ารัก เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันค่ะ เดี๋ยวขอใส่แมสนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ แอร์เย็นมาก อ๋อเย็น ถ่ายเลย นี่ ก็จะเป็นช่อดอกไม้ต่างๆสีสวยงามมาก
เออวะดอกไม้สวยจริง
สวย ดูตรงนั้นก็สวยอ่ะ
ชอบไหมคะ
ก็
อืม ไปเต้นไปเต้นด้วยกันนะ
เต้นด้วยเต้น
ไปไปเต้นด้วยกันนะ
มีไอติมไอติมด้วย ไอติมมี เต้นก่อน ถ้าอยากกินไอติมต้องเต้นก่อนจึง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  นี่ค่ะทุกคนเป็นโต๊ะใหญ่สำหรับมากับครอบครัวเลยนะคะ นี่ก็ถ่ายรอบๆโต๊ะใหญ่ นี่ มากับครอบครัวได้นะคะ มาหลายๆคนเลย ไม่อะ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 
ไปดูข้างนอกเหรอ
อ้าว เดี๋ยวจะออกมา เย้ ว้าว ยังไม่เกี่ยวกับของเล่น
เด็กๆเดินไปดูฝั่งนี้หน่อยปะ
เดินมาดูฝั่งนี้ไหม
ไปเร็ว น้องจี <laughs> สนใจแต่อย่างเดียวเลย
มันกี่บาทเหรอคะ สิบบาท หมุนอะไรหมุนปัก ไปทาง ไปย่ามานี่ เราไปดูซุ้มทางนู้นกันค่ะ มันสวยมากเลย ที่นี่นะคะสามารถมาได้นะคะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นร้าน เอ่อ นาฮ่องคาเฟ่นะคะ คือเมื่อกี้เราเพิ่งมองเห็นทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยเอา
ทุกคน
แล้วน้องล่ะน้องล่ะ น้องอยู่ไหน
โอ้ยเดินดีๆเดินดี
ไม่สนใจน้องเลยครับ
ทุกคนคะทุกคนดูทางนั้นค่ะ
ๆนั่งตรงนี้ไหม
อุ้ยเรา แม่เดี๋ยวหนูจะเดินไปตรงทางนี้
สวยมาก คุณแม่เป็นนางงามไปเลย
อุ้ยมี ตัวสีดำๆคืออะไรเหรอคะ
ห่าน
ห่านดำ
ขอเก้าอี้อีกตัวหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่สวยมาก
อยากไปเหรอป๊า
ป้าอยากไป
อะไรอ่ะ เสียงเสียงอ้อ
อือหือเสียงก็ พาดูวิวหน่อยดิ อ่าอันนี้นมหนูกับนมพี่จ๋า
นี่นะคะทุกคนนมสดปั่นมาแล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อยแตง
นี่
อุ้ยอะไรอ่ะ
อาจิจ้าดูด
อุ้ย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 
อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
นกยุงลำเพน
นกยูง
มันลำเพนด้วย
หนูนึกว่างู
ใช่แม่ได้ยินเสียงแบบ ใช่ปลอดภัยมากแพรมันไม่มีคน มันอยู่ข้างในหมู่บ้านไปอีกแล้วมันก็ไม่มีคนไม่ได้แบบ
อร่อยไหมคะ
ถ้าคนมาน่าจะตั้งใจมาเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ใช่เขาไม่น่าจะมา
นกยุงมันจะหันมาแต่มันก็ไม่หันมาเดี๋ยวหนูใส่รองเท้าไป
โอเคแค่นี้กันนะ
วันนี้เราดีใจไหมคะ
พาน้องจีไปดูหน่อยสิ
หึ น้องจีดีใจมาก
เดี๋ยวเราไปดูนกยูงกันค่ะ ได้เลย ตอนนี้คือตอนที่เดินมาก็ไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอะไรแบบนี้นะคะแค่นี้
เห็นแต่ตูด
นี่ นั่นหน่อย
มันไม่สนใจจ๋าหรอก
อุ้ย
มันกำลังขู่กันอยู่
เสียง
เออ มันหาคู่กันอยู่
แต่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 
<laughs>
เป็นคู่กับฉันไหม
เฮ้ย
ทุกคนมันหันมาแล้ว
ฮะ
มันเริ่มหันมาเรื่อยๆ
เอาทำไมมันหักอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เอาไม่มีกี่ตัวเนี่ย
<laughs> น้องจี
ทุกคนมันมีสองตัวค่ะ
อุ้ยมันลำแพงก็มันต้องให้มันหันมาถ้ามันหันมา
มันมีสองตัว มันหันตามตัวเมีย
อุ้ยอุ้ยดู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 
หันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว อุ้ยหันมาแล้ว
สวยมากเลย
พ่อไปถ่ายทางนั้น สวัสดี
จะบอกว่าเขาสวยจังเลยพูดกับ
สีฟ้าด้วยอ่ะเธอทำไมสวยจังเลย
สวยจังเลยแหว
แหว
เอาโทรศัพท์มาถ่ายตอนนางรำแทนก่อน
จ๋าระวังมันกลัวนะนั่นน่ะมันกลัวแล้ว
ตัวสีฟ้าคือสวยมากนะคะ ส่วนหางตรงนั้นน่ะ ทุกคนเห็นไหมเป็นเป็นสีเขียวค่ะ
อืมอืม
โอ้สวยมาก
เจ็บเจ็บ
มันเก็บปีกแล้วน่ะมีคนจะทำร้าย
แด ตัวนั่นน่ะ
เอ้า
มัน
ใครทำร้าย
ก็คือจ้าไง
แลบลิ้นให้ดูหน่อยแลบลิ้นแลบลิ้น
อ้อ
โอ้
อ้
โอ้โนแลบลิ้นให้ดูหน่อย เฮ้กินนักเก็ตอยู่เหรอคะ นี่นักเก็ตนะคะทุกคนนี่กับข้าว ตอนนี้คืออยู่ด้วยกันสองคนนะคะ นั่นคือพ่อจ้ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะถ่ายรูปให้แม่อยู่นะคะ
ที่จ๋า
นี่ก็เลยได้อยู่กับน้องสองคนบายกล้องก่อนบายกล้องก่อน
วาย
บายมาเร็วๆนี่ค่ะทุกคนเป็นม้านะคะนี่เลย ตามมาดูเร็ว ตอนนี้น้องกำลังกินอาหารอยู่นะคะ
โอ้โห เดี๋ยวเข้าใกล้ขนาดนั้นลูก
หน้าม้าค่ะทุกคนนี่เหมือนเราเลย จ้าดา เฮ้ยทุกคนน้องน่ารักน้องกินอาหารแบบ แบบนี้เลยไหนจีด้าลองทำดูสิ
ไหนทำหน้าเป็นไง
ทำใหม่สิทำใหม่สิ
ทำหน้ายังไงนะ
<laughs> น่ารัก ไปกันเถอะ
ไปดีกว่าแล้ว
ว้าวไปดูปลากันเลยหุยเห็นปลาแล้ว ทุกคนคะเริ่มเห็นปลาแล้วค่ะ สงสัยปลาเยอะมากๆนะคะเนี่ย ถ้ากระโดดลงไปเราจะตายนะคะ
เอาน้องหน่อย
มาดูตอนนี้นะคะเราได้ไปซื้ออาหารปลามาแล้วนี่นี่ขวดแบบนี้เลยนะคะ
น้องจีขา
ลองใส่ไปก่อนหนึ่งเม็ดนะทุกคน นี่หนึ่งเม็ด
อ่ะเทใส่มือให้น้องหน่อย
มาเทใส่มือค่ะ แล้วไปล้างมือออกนะ โอเค ต้องเอาสองมือให้ได้นะทุกคนมือเดียวคือไม่ได้ วิ วิพ่อเอาจุ่มลงไปในน้ำเลย อุ้ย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  เวอร์
ว้าย
เวอร์แล้ว
ระวังนะคุณขา
ไอ้จ้าเอาใส่เอาใส่เอาเบียแม่บึง
อ่ะ จ๋าหลบหน่อยไม่อยากเห็นน้องจี
เอาใส่เอาใส่ ว้าว เฮ้ย
ไม่เห็นทุกคนเลยสิ
น่ารัก เอาอีกเหรอ อ่ะเอาไปเลยโยนเลย อุ้ยมาแล้ว
ไหนจีจ้าชอบไหมคะ
ชอบ
อุ้ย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 
โอ้ปลาเยอะนะเนี่ย
น่ารักไหม ทุกคนคือปลาที่นี่สวยมากนะคะมีสีทองสีเหลืองนะคะแล้วก็มีสีดำขาวนะคะคือสวยมากโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันนะคะว่ามีอะไรนะคะปาจิจ้าเดี๋ยวเราเดินไปกันเถอะโอ้สวยอะอุ๊ยดูเหมือนเวทีเลย <laughs> สวยงามดูแบบเป็นธรรมชาติมากนะคะนี่อืมวิสวย
ไม่สวย
เขาสุดไปทางนู้นเลยนะคะสวยสวยมากนี่ค่ะถ้าก้าวตกไปนี่คือน้ำลึกมากนะคะพี่จ้าอย่าลืมไปล้างมือนะคะจับอาหารปลาแล้วไหม
อะไรล่ะนะ <laughs> คุณแม่สวยมาก
ไหมไปกันเลยค่ะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างขึ้นแก้วไหมหูสนามหญ้าสวยมาก
ว้าวทุกคน
อะไรอ่ะ
แอนแอนแอน
นก จีจ้ามีนกด้วย
ทุกคนมีมากกว่านกด้วย
อะไรอะคะงูเหรอมีอะไรเหรอคะ
หันไปดูด้านขวามือของพ่อ ว้าว
โอ้สวยมากเฮ้ยกระต่ายพ่อเมื่อกี้หนูไม่เห็นเลยนะ
อย่าไปแย่มือใส่นะมันกัดนะ
กระต่ายจับได้
กระต่ายอุ้ยกระต่าย
แต่เขาจะตกใจไหมอ่ะ
อุ้ยอย่าจับแรงนะอุ้ยน่ารัก
เฮ้ยจีจ้าอย่าจับแรง
อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่น
นู่นนู่นวิ่งหนีไปแล้ว
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นไปไปดูอีกตัวหนึ่งกัน
<laughs>
ไปดูนกกัน เขาเขาไม่ให้เข้าเราเข้าแล้วเหรอนกอ่ะเข้าไม่ได้เหรอ
อุ้ยก็มันเข้าไม่ได้มีอีกตัวไหมนะยังตัวอะไรอ่ะ
เอา
กระต่ายไปไปจับกระต่ายไปจับพ่อเขาต้องจับกระต่ายยังไงจีจ้าเอาหนีเลยเอามาจับอีกตัวอีกตัวอยู่ตรงนั้นอีกสองตัวอีกสองตัวโอ้ย
พวกเธอนี่ดื้อมากเลย ระวังมันตกใจกลัวนะ
โอ้ยน่ารัก
วิ่งตามไปเลย <laughs> จีจ้าอย่าไปทำมันแรงสิอ่ะร้องแข่งร้องแข่งนกเลย ร้องใส่นกเลย ร้องแข่งกับนกเลย
ทุกคนดูกรงกระต่าย
ดูนางวิ่งมาร้องใส่อีก
จ้าจ๋าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันกลัว
พอแล้วกระต่ายจะตายพอแล้วกระต่ายเขาจะตาย น่าเขาเก่งมากเลยนะเขา
กระต่ายเยอะมากอยากได้ อยากได้ อยากได้
นี่ไง นี่ไง
เข้าได้เหรอ อยากเข้า
ว้าวอุ้ย
ดูสิดูสิ
พี่จ้าอย่าไปจับนะ
ทุกคนดู
เขาจะตกใจนะ
เอาตัวนั้น ขากระเพก
ย่าอย่าไปทำนะลูก
พี่จ้าระวังนะ
สวยมาก
ดูดูดูนก
ดูดู
สวัสดีค่ะ
เอ้า กล้องหันไปทางไหนตัวนี้ก็เดินตาม
นางอยากเป็นดารา
น่ารัก
อ่า เดินตามมาทางนี้
เต็งเอาจีอุ้มจีจ้าขึ้นดู
พี่ดารา
สวัสดี
จ้ามาดูสิ
แม่เขาให้เข้าไหมเหรอ
เร็ว
ไม่รู้อ่ะ
ระวังมันจิกตานะ
ถามพี่เขาดูน่ะ พี่คนไหนแม่
อ่นนั่นนั่นพยายามเข้ากล้อง
นกเปิดเข้าได้ไหมคะ
พยายามเข้ากล้อง
จีจ้ามาดู
โอ้
เอาเข้าไปได้จ๋าไปไปถ่ายรูปกับนกเร็ว
โอเค
น้องตา น้องจี น้องจีมาจี จีไปดูนก
ไม่ได้เหรอ น่ารัก
นั่น
โอ้
เบิร์ดหลานมิตรชุมแพนโคตรดีอ่ะ
หุยแก้วอ่ะทุกคนเย้เย้เย้แก้ว
เออ จ้า
ฟิว
มาดูน้องมีนก
จับได้ไหม
จับได้
Very good ค่ะจับไม่ได้
มันก็มีหลับมือมันก่อน เดี๋ยวยังจิกตามัน
จับไม่ได้ค่ะ very good มากอ้าว
บ่มียาน
ไม่ยัน
ไม่มียาน
อาจีจับเลยจะอุ้มจับ
โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจับ
เอาทำยังไงมันถึงถึงจะลงมาหาเราอ่ะ มีมีซื้ออาหารไหม พี่คะมีอาหารไหมคะ
อุ้ยไหน กันหนู กัดหนู เมื่อกี้
เอ้ย มาแล้ว
เอ้ย มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้หนูเห็นมันแบบ
ว้าวแม่
นี้ที่บ้านเราก็มีเรา
ไม่รู้เหรอ เออ นั่นแหละป้ามา
เอ้ย
อย่าไปกลัว มันก่อปกติหนูเห็นรีวิวเขาเจ้าอยู่
ทำไมเขาไม่เจาะ เกาะหนูอ่ะ
หนึ่งสอง จ๋ายังมายองหันมาหน่อยเตอร์
จ้าดูจ้าดูเฮ้ย
จ้าดูจ้าดู
เฮ้ย
เฮ้ย
อยาก
ดูป้าดูป้าดูป้า
ไอ้เตอร์มีเห็บหรือเปล่าทำหน้าหล่อๆจึงจะกลัวทำไม โอ๊ยไปแล้ว
ฉันมันธรรมชาติ โอ้ยอย่าไปจิก
ไปแล้วไปแล้ว
กล้องกล้อง
เอ้ยแต่มันต่ออยู่กล้องเลย
ถือถือถือ เอาให้น้องเอาให้น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่จ๋าเป็นวิดีโอเดี๋ยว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 
แม่เราเลยจะเจ็บ
เออเออเออ พี่จ้าไม่มีกับเขาเหรอลูก
สวัสดี
อ่ะโอเคโอเคเอาท่านี้
โอ๊ย ช่วยด้วยเดี๋ยวเจ็บมาก
โอ
<laughs> หนูเจ็บ้มาก
เจ็บแบบมาก
เอาแขนออกมาดีๆเอาแขนออกดีๆมันจะมัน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 นึกว่าหนูเป็นอาหาร
ไม่ใช่เออมันติดคุยอะ
โอเคแค่ทำค่อยๆเขาก็ออกแล้ว
เด็กๆไม่เคยเจอนะฮะเด็กๆ
น่ะ
เด็กๆก็เลย
พี่คะ
เป็นสิ่งแปลกใหม่นะฮะ กลัว แต่ปกตินกทุกตัวน่ารักเลยนะฮะ
อุ้ย
เราก็จะมาป้อนสองตัวนะ
น้องจีจ้าขา
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบ
ดูสิ ดูบนหลังพ่อป๊า
สาวทนไม่ไหวอะมันเลยแบบกระโดดหมดเลย โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ เธอทำไมทำแบบนี้
นกยังไม่ทำอะไรเลยก็เจ็บ
น่ารักก็อยากมาแบบนี้บ่อยๆ
สนุกไหม
สนุกค่ะ ได้หรอกค่ะแม่ถามพี่เขาได้ไหมว่าอันนี้ซื้อจากไหนคะ
โอ้ ย
มันคือนกอะไรนะถามพี่ดูถามพี่เขาดู
พี่คะอันนี้มันคือนกอะไรนะคะ ดีเลย
มาปั๊บปั๊บ
ไหนฟังจับมันมาใส่เตาไม่ได้
มาปั๊บมาปั๊บ
ปะปะ
ฟัง
bye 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 นกแล้ว
โอ้ย
เร็วๆนก
มามากินมา มากินมา มานี่มา
อ่ะ bye bye นกเร็ว bye bye นก bye bye นก หลังจากที่เราเข้าไปในกรงนก <laughs> แล้วเราเป็นอาหารของนก <laughs> เราก็ออกมาแล้วนะฮะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ตกใจ
นกพวกนี้มันขี้สงสัยแล้วมัน
สำหรับวันนี้นะคะ เราเที่ยวกันเหนื่อยมากนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พูดสิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องจ๋าจ้า ชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย